ฮัลโหล สวัสดีนะคะทุกคนกลับมาพบกับ Deep DeesisDeep อีกแล้วนะคะ คลิปวิดีโอนี้นะคะดิฟหยิบลิปมารีวิวให้ได้ดูกันทุกคนก็จะเป็นตัวนี้เลยจ้า กับทางหรือเปล่าเนี่ยค่ะ LAGLACE Melted Sundae Lip Click นั่นเองนะคะลิปได้มาด้วยกันทั้งหมด 2 เบอร์นะทุกคนเป็นเบอร์ 06 กับเบอร์ 07 นะคะ แต่ละเบอร์นั้นจะเป็นสียังไงหน้าตายังไงเดี๋ยวมาลองกันเพราะว่าเพิ่งเคยลองเหมือนกันจ้า เนื่องจากว่าเขาออกมา นานมากแล้วนะคะ แต่ว่ามีโอกาสได้ลองอ่ะทุกคน เราซื้อเก็บแหละเราทำรีวิวช้าไปนะคะ เพิ่งมีเวลามาทำนะ ต้องขออภัยด้วยจริงๆนะคะ ก็เดี๋ยวมาแกะแล้วก็ดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะก็แกะมาแล้วอะทุกคนมันจะเป็นแท่งแบบนี้ใช่ป่ะ แล้วก็ไม่ต้องกลัวหลงกลัวอะไรไปนะ เขามีสี number อยู่ด้านบนฝานะคะ ว่าสีไหนอะไรยังไง แต่ว่าถ้าซื้อหลายๆสีก็อย่าหยิบฝาสลับกันละกันเนาะ ไม่งั้นก็จะจำไม่ได้นะคะ เพราะว่าที่ตัวแท่งอ่ะเขาไม่ได้มีชื่อของสีไว้นะคะ เราจะมาสวอชกันที่สีเบอร์ 06 ก่อนนะคะ สีเบอร์ 06 ชื่อสี Burnt Almond นะคะ หรือว่าสีน้ำตาลตุ่นนูดนั่นเองนะ ก็นี่เลยนะจ๊ะ น้ำตาลที่จริงใจ น้ำตาลที่ถูกจริตชอบความน้ำตาล ชอบความนูดชอบอะไรอย่างเงี้ยชอบแบบชอบสีโทนน้ำตาลมากอะดิเป็นคนหนึ่งที่ชอบสีโทนน้ำตาลมากนะคะ แล้วก็ต่อมาจะเป็นเบอร์ 07 นะคะ ชื่อสี Chocolate Twist ซึ่ง จะเป็นสีช็อกโกแลต แล้วทุกคนก็จะบอกว่าแล้วก็เลือกมา2อันแบบ สีเหมือนกันเงี้ยนะอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็คือทำไงอ่ะก็ชอบโทนนี้นะคะแล้วก็คิดว่าตัวเองจะได้ทาจริงๆได้ใช้จริงๆก็เลยหยิบ2สีนี้มาซึ่งถ้าใครเป็นสายที่ชอบโทนนี้แบบดิบก็น่าจะชอบ2สีนี้นะเห็นปะอันเนี้ยช็อกโกแลตที่เป็นช็อกโกแลตอันเนี้ยจะติดแบบน้ำตาลแดงๆนะทุกคนแต่เนี้ยก็คือน้ำตาลอะน้ำตาลที่ออกนูดน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะสองสีมีความต่างนะไม่ได้ว่าแบบเหมือนกันไปซะหมดนะคะมีความแตกต่างแบบเห็นได้ชัดเลยแหละทาทั้งปากกับหน้าที่ลงแค่รองพื้นนะแก้มเกิ้มอะไรไม่ได้ปัดมานะทุกคนคืออยากดูว่าสีเดียวอะไรอย่างเงี้ยทั้งสองโทนอะจะเอาอยู่ปะใครชอบก็อาจจะบอกว่าไม่สวยนะแต่ว่า <laughs> เราชอบความน้ำตาลแบบนี้ เราชอบความแบบน้ำตาลโทนไหนก็ได้อย่าให้เป็นน้ำตาลอะทุกคนเนี่ย สวย สวยต่อไปเราจะไปลองที่สี 07 นะคะ มันจะแบบให้ความเย็นๆเย็นๆนะทุกคน ตัวเนี้ยเขาบอกว่าลิปไอติมที่แบบว่าสีจะฉ่ำอะค่ะ มันจะให้ความฉ่ำนะ ให้ความละมุน เพราะว่าทาไปแล้วมันมีความเงาใช่ป่ะทุกคน พอมันเงา มันฉ่ำ มันก็จะดูแบบ look soft ๆละมุนละมุนอะไรประมาณนี้นะคะ มาลองที่สี Chocolate Twist กันนะคะ สีนี้มันแบบที่สุดอะที่สุดอะ ชอบหมายถึงว่าชอบความน้ำตาลอะเราไม่รู้ว่าใครไม่ชอบอาจจะแบบข้ามไปเลยนะทุกคนใครไม่ชอบโทนนี้คือข้ามไปเลยถ้าคิดว่ามันไม่เหมาะมันไม่อะไรก็ข้ามไปได้เลยแต่ว่าถ้าใครรู้สึกว่ามันน่าลองมันน่าอะไรเงี้ยเนี่ย07เรารู้สึกว่าเราชอบ07มากกว่าแต่ว่า06อ่ะมันมีความติดแดงๆนิดนึงซึ่งมันดูเป็นแบบไปงานแล้วดูแบบ ให้ความสุภาพแล้วก็ดูเซ็กซี่ไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสีน้ำตาลตัวเนี้ยมันก็ดูแบบแป๊บไปเลยก็ได้แล้วก็หรือว่าแบบความสุขุมที่ดูแบบเรียบหรูก็ได้เหมือนกันเอาเป็นว่าลองใช้แล้วชอบทั้งสองสีกลิ่นคือไม่ได้แรงจนเตะจมูกแล้วรู้สึกว่าหายใจแล้วปวดหัวอะไรเงี้ยไม่เป็นปัญหานะคะแล้วก็ให้ความแบบจืดๆนิดนึงเพราะว่ามันมีความแบบเย็นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ เป็นความรู้สึกที่ดีอ่ะก็ไม่รู้จะรีวิวยังไงใครอยากลองใครชอบก็ลองไปตามรุ่นนี้กันดูนะคะชื่อรุ่น Melted นะทุกคนเพราะว่าเขาจะมีรุ่นอื่นหลายรุ่นออกมาเลยนะแต่ว่ารุ่นนี้เป็น Melted นะคะก็ยังไงฝากคลิปวิดีโอนี้ไว้ด้วยค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปวิดีโอนี้ดิบขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ